สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนและภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะวันนี้จะพี่จ๋าได้เป็นพระบูชามันจ้ะพี่นะคะ อันนี้เป็นพระบูชาหนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่นะ ไม่ทราบว่าเป็นพระทางเหนือหรือเปล่าพี่นี่คือใต้ฐานจ้ะพี่ ชัดไหมจ๊ะพี่จ๋าถ้าไม่ชัดยังไงพี่อะไรนะโทรหาหนูนะเก่ามากสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่นะคะ หนูให้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ นี่คือด้านหน้าตรงนี้จะมีลงทองหน่อยๆนะพี่นะ เก่าพี่นะคะ เก่าสวยจ้ะพี่นะคะ สภาพเป็นอย่างนี้นะคะพี่หน้าตักนะคะพี่นะเดี๋ยวหนูจะวัดหน้าตักให้ดูนะพี่นะ หน้าตักอยู่ประมาณห้าครึ่งนะพี่ ส่วนสูงนะ ส่วนสูงประมาณสิบครึ่งพี่ ไปตรงพี่ หน้าตักห้าครึ่งสูงสิบครึ่งจ้ะ สวยงามมากพี่นะคะ พี่จ๋าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะนะคะ สภาพเก่ามากพี่นะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้า ไม่ทราบว่าเราพระอะไรนะพี่นะส่วนรายการนี้พี่เป็นมีด เป็นมีดนะ อ่าไม่ใช่งาพี่นะเขาบอกว่าไม่ใช่งานะ ไม่แน่ใจว่าเป็นกระดูกหรือเปล่าพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ นะจ๊ะ ความยาวรวมปอกรวมด้ามนะพี่อยู่ที่ประมาณเก้าครึ่ง รวมปอกรวมด้ามนะพี่นะเก้าครึ่งนะพี่นะคะ เก้าครึ่งนะพี่นะ เก่าสวยพี่นะคะพี่ดูความเก่านะนะคะพี่ สภาพด้านในจ้ะนะคะ อ่าเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่นะคะมีเป็นทรงปลายแหลมนะ มีจะเป็นทรงปลายแหลมพี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะพี่นะเป็นของหลวงพ่อเดิมพี่นี่คือสันมีดจ้ะ เก่าสวยมากพี่นะคะ นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่สำหรับเล่มนี้นะ หนึ่งพันสามร้อย บาท แม่ค้าหายไป สองสาม วันเลยพี่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะพี่นะ อาส่วนรายการนี้พี่เป็นของหลวงพ่อทาบ นะคะ เป็นหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งพี่เปิดมานั้นในพี่จ๋า อารายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะมีปลาหนึ่งตัวนะตะกรุดหนึ่งดอกพร้อมสีพึ่งสีเขียวจ้ะนะคะ นิมนต์เช่ายังไงก็โทรมาได้นะพี่นะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์พี่หกร้อยบาทจ้ะ อาเบี้ยแก้ไม่ทราบที่พี่อันนี้หกร้อยบาทพอจ้ะ เป็นเบี้ยแก้เก่านะพี่นะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาท คุณแผนปูทิมพี่อยู่ในกรอบนะ อารายการนี้หกร้อยบาทพี่นะคะ เก่าสวยอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะพี่นะหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นเบี้ยแกะไม่ใช่ตะกรุด พร้อมเหรียญปูสุกปากคลองพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะตะกรุดก็จะเก่าๆพี่นะมีเม็ดขั้นตุ้มอยู่หนึ่งเม็ดนะคะพี่แล้วก็หัวท้ายน่าจะมีขั้นตุ้มพี่นะคะหกร้อยบาทนะพี่ส่วนรายการนี้เป็นลูกสะกดหรือลูกอมพี่ค่ะปูทิมนะห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะมีตอกเลขสามนะ ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นพระกิ่งขยอมีเสียงกิ่งพี่หกร้อยบาทพอจ้ะ หกร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ เป็นพระกิ่งค่ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่มาพร้อม กล่องกำมะหยี่อ่าเป็นหลวงพ่อกวยพี่นะคะเขียนว่าหลวงพ่อกวยรุ่นแรกวัดโคสิตารามสองห้าศูนย์สี่พี่ เป็นเหรียญกลมนะเป็นเหรียญกลมพี่ อ่าพร้อมกล่องนี้นะขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ พร้อมกล่องนี้พี่ให้ในราคาแปดร้อยบาทนะขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่ง อ่าเก่ามากพี่ เก่ามากสวยงามมากจ้ะเนี่ยค่ะ แปดร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่นะคะ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยพี่นะคะ นะคะพี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ คุณลูกค้าปิดไปก็จะได้พร้อมกล่องไปอย่างนี้นะพี่นะคะแปดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้หนูไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรพี่นะ หนูไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรพี่ขายตามสภาพที่ได้มาหนูขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะและไม่มีปัญหาพี่รายการนี้แปดร้อยบาทพอจ้ะ รายการนี้แปดร้อยบาทนะพี่นะ ซื้อชอบดูกันเอาเองนะพี่นะแม่ค้าไม่ทราบเนื้อพี่แม่ค้าไม่ทราบเนื้อพี่นะแปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ อาตะกรุดหลวงพ่อคง นะคะเก้าร้อยบาทพี่ เก้าร้อยบาทนะเก้าร้อยบาทพี่เป็นตะกรุดหนังเสือนะพี่นะเป็นตะกรุดหนังเสือนะพี่นะเก้าร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่หนูไม่มั่นใจเป็นของหลวงพ่อทบหรือหลวงพ่อกวยพี่นะคะ ดอกนี้เจ็ดร้อยบาทพี่ ดอกนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่นะคะตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนดอกนี้พี่จ๋าเป็นของหลวงพ่อเดิมพี่นะหกร้อยบาทพอจ้ะ ดอกนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนะคะ เก่าสวยพี่นะคะ สวยงามมากพี่หกร้อยบาทจ้ะมาจ้ะพี่อ่าเป็นพระเป็นพระปุหนังนะพี่นะ ปุหนังทรงสี่เหลี่ยมพี่ปุหนังอ่าอันนี้หกร้อยบาทพอจ้ะพี่หกร้อยบาทนะปลายทางห้าสิบบาทส่วนใดรายการนี้พี่สมเด็จปกโพสมเด็จปกโพด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีนะพี่นะด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นพระล่วงลางปืนพี่นะคะพี่พระล่วงลางปืนนี่ห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะจ๊ะพี่จ๋า พี่จ๋าหลวงพ่อฤาษีลิงดำเริ่มขอบพลาสติกนะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะสภาพเก่าๆสวยๆจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นพ่อทวดจ้ะพี่ สวยงามมากพี่นะคะเป็นเหรียญพ่อทวดนะพี่นะรายการนี้หกร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นเหรียญพ่อแดงจ้ะพี่วัดเขาบันไดอิฐนะเริ่มกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋ารายการนี้หกร้อยบาทจ้า อ่าเหรียญหลวงพ่อเดิมพี่ลายธงชาติเริ่มกรอบพลาสติกนะพี่นะรายการนี้หกร้อยบาทพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมฉลุนะพี่นะพร้อมกรอบเลยค่ะพี่ขานะคะพร้อมกรอบสามห่วงนี้นะราคา รายการนี้นะพี่นะรายการนี้หกร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพ่อกันสวยงามมาก สวยงามจริงๆพี่สำหรับรายการนี้นะเลื่อมก็สวยงามมากพี่นะคะรายการนี้พี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะส่วนรายการจะเป็นปูเอี่ยมปูเอี่ยมนี่จับขอบอย่างนี้นะพี่นะห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพระกิ่งพระกิ่งเขย่าไม่มีแสงกิ่งนะหลวงปู่ทิมหรือเปล่าจ้ะพี่จ๋าหรือว่าปูหมุนนะน่าจะปูหมุนนะพี่นะกิ่งองค์นี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะ นะคะพี่เป็นพระกิ่งเก่านะพี่นะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อทบ วัดชนแดนพี่ห้าร้อยบาทจ้า เก่าสวยงามมากพี่นะคะห้าร้อยบาทนะรายการไหนภาพไม่ชัดภาพมือนะพี่นะพี่โทรหาหนูนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะหลวงพ่อท่านขายพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้พี่มีรอยใต้ฐานมีรอยจานนะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาจ้ะพี่ไม่ทราบพิมพ์นะไม่มั่นใจว่าเป็นติดปิดตาที่ใดด้วยพี่นะคะรายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะพี่นะเป็นพระปิดตาเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะส่วนรายการจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่อันนี้หนูไม่ทราบพิมพ์นะหนูขายตามสภาพที่หนูได้มานะจ๊ะพี่รายการนี้นะรายการนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าสวยจ้ะพี่ส่วนรายการจะเป็นปิดตายันยุ่งเนื้อไม่กระพัดพี่หกร้อยบาทจ้ะ ปิดตายันยุ่งเนื้อเมกะพัดพี่นะคะ หกร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่สมเด็จเก่าพี่ สมเด็จเก่าๆนะนะคะพี่ สมเด็จเก่าๆนะนะคะพี่ ด้านหลังมีตาปั๊มนะสวยงามมากพี่นะคะ ด้านหลังมีตาปั๊มพี่ห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาท อาส่วนรายการนี้ชินราชใบเสมาพิมพ์ต่างสูงพี่เนื้อจะเป็นสีทอง รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญไม่ทราบที่พี่เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะมีห่วงให้ด้วย ด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้พี่นะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะ พี่จ๋าหลวงพ่อทวดองค์นี้สวยงามมาก อันนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะพี่นะว่าเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์อะไรหรือปีอะไรนะหนูได้มาสภาพนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เก่าสวยพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาท อาหลวงปู่สุข หลวงปู่สุขด้านหลังก็จะมีรอยจานอย่างนี้พี่นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะส่วนรายการนี้เป็นปิดตา ปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ อันนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าเหรียญกลมหลวงพ่อกวย อารายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้เริ่มกรอบพลาสติกนะพี่นะขายตามสภาพนะ หกร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ท้าวเวสปู่หมุน ท้าวเวสปู่หมุนนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะ นะคะ เป็นท้าวเวสปู่หมุนห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะโอเคไหมจ้าคุณลูกค้าจ้ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะหรือว่าตามไม่ทันนะคุณลูกค้าโทรหาแม่ค้าหรือ add ไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะอ่ารบกวนคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีจ้า